อันนี้นะครับเป็นลักษณะของการซ้อนโหมด Overlay Down Scan ซึ่งในทางของ SIMRAD แล้วนะครับ เมื่อใช้ในระบบของความถี่ สองร้อย และ สี่ร้อยห้า รวมกันเป็น down scan Overlay down scan นะครับ ก็จะได้ภาพประมาณนี้ขึ้นมานะเป็นรายละเอียดที่สมบูรณ์มากนะครับ ดูง่ายไม่วุ่นวายนะครับ ลักษณะของพื้นนะครับ นี่มาจากระบบ Wi-Fi เนาะ อ่าต่อไปเมื่อผมตัดระบบของ สี่ร้อยห้า ออกไม่ซ้อนเข้าไป มันก็จะเป็นภาพ sounder โหมดปกติ ภาพเหล่านี้ก็จะมาจากหัว three in one อ่ากดกลับออกมานะครับ เราก็สามารถสร้างเพิ่มเติมได้อ่า sound echo ลากเข้ามาไซส์ down scan ลากเข้ามานะครับ ซึ่งแบบนี้นะในส่วนตัวผมคิดว่าแยกแยกความชัดออกไปเลยนะครับมันมันมันดูง่ายกว่าอ่าช่องบนความถี่สูงปกติ ช่องล่างความถี่ สองร้อย Echo ปกติ แยกกันทำงานไปเลยนะครับ มันให้มันดูง่าย หรือท่านจะผสมอย่างเช่นต้นคลิปก็สามารถทำได้นะครับ อ่าสังเกต side scan ทางซ้ายนี่คือลักษณะของโขดหิน นี่คือความละเอียดจาก SIMRAD เพราะ SIMRAD เน้นหนักมากกับเรื่องของงานทะเลนะครับดูลักษณะของโขดหินแนวปะการังนะครับ ทางซ้ายดูภาพที่พื้นครับ ละเอียดมาก มีระบบ Wi-Fi ครับมีจอ เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบสอง นิ้วนะครับ ลักษณะของพื้นนะครับ แยกเห็นเด่นชัดซ้ายทางขวาจากภาพนี้ทางซ้ายมือ
อ่านี่ครับลักษณะที่เจอลักษณะของโขดนะ มันมีเดชสองนี่อยู่ทางซ้ายและทางขวานะครับก็จะเป็นแนวกองปะการังนะครับ นี่คือภาพที่มาจากของ SIMRAD เนาะ อ่าประมาณนี้อ่าซึ่งซึ่งเมื่อกี้มันเป็นระบบ Wi-Fi นะผมจะอธิบายภาพได้ง่ายกว่า นี่เป็นโขดหินประมาณนี้เลย นี่คือความชัดความละเอียดของในตัวของ SIMRAD นะครับ
วิ่งเรือมาต่อนะครับ นี่มาจากโหมดหน้างานใช้งานจริง สังเกตนะครับ พอเป็นภาพลักษณะของหินกองทางขวา เด่นชัดมากนะครับ ถือว่าเด่นชัดมาก พวกซากเรือต่างๆนะครับ เห็นเป็นรูปลำเรือขึ้นมาทันที อ่ะกดกลับมานะครับ อ่ะนี่โหมด sounder ธรรมดา สังเกตเชื้อนะครับ เห็นครบนะครับ เห็นครบแยกละเอียดขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราก็สามารถปรับต่างๆ เข้าไปได้อยู่ที่ความพึงพอใจในการเลือกปรับนะครับ อ่า อย่างเช่นตอนนี้เพิ่มเข้าอีก ใช้โหมดความถี่ สี่ร้อยห้า หรือ Overlay Down Scan นั่นเองเข้าไปนะครับ สามารถทำได้หมดนี่ครับสังเกตนะครับ ด้านบน Overlay Down Scan ด้านล่างเป็น side scan ทำให้ดูง่ายนะครับ ถือว่า SIMRAD ถือว่าดูง่ายเมื่อใช้เป็นหัวในหัวตระกูลของหัว three in one จะได้ภาพแบบนี้ขึ้นมาทันทีนะครับ นี่คือภาพที่มาจากหน้างาน ซึ่งผมก็จะมีการปรับเซตต่างๆ ที่ได้รายละเอียดแบบนี้ ซึ่งการให้ข้อมูลนั้นผมไม่ได้แนะนำให้จำแต่จะทำเป็นให้ท่านเข้าใจ ท่านสามารถเลือกปรับให้เหมาะกับหน้างานต่าง อันนี้มีการเร่งเครื่องเรือขึ้นมา ก็จะมีการกวนเข้ามาในจอทั้งพวกเกลียวน้ำต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวพอเริ่มเบาเครื่องสังเกตนะครับอ่าภาพมันจะเริ่มใสขึ้นนะครับ เพราะว่าเราหัวอยู่ติดอยู่ภายนอกเนาะ มันก็ทำให้เกิดอาการเหล่านั้นขึ้นมาเป็นเอฟเฟกต์ขึ้นมาได้นะครับ สมมติว่านำเสนอมาอย่างยาวนานครับระบบนี้นะครับ และพัฒนากันอย่างมาต่อเนื่องของในตระกูลของพวก SIMRAD นะครับ ดูภาพรายละเอียดขึ้นมาเหล่านี้นะครับ กลางจอก็คือหนึ่งการกวนที่เราวิ่งเร่งเครื่องเมื่อกี้นะครับ ภาพดูครับผมถือว่าดูง่ายทางขวาทางขวา ของสแกนข้างด้านล่าง จะมีปรากฏเรื่องของพวกเชื้อปลาเล็กๆ ขึ้นมาที่พื้นทางขวา นี่ข้อข้อดีของโหมด side scan นะครับข้อดีมาก ซึ่งหวังผลกับโหมด side scan ความลึกที่ สี่สิบเจ็ด เมตร จากหน้างาน ทุกพื้นที่จะได้ความละเอียดเหล่านั้นขึ้นมา สูงสุดผมไปถึงที่หกสิบสาม หกสิบสาม เมตร กับแถวหลักเกตอ่าตอนนี้เราวิ่งเข้าสู่แนวหินกองที่มาทางซ้ายสังเกตครับกองเป็นกองนะครับ แยกขาดออกจากกัน แต่ล้วนแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงเลยในลักษณะของการแยกเชื้อ ส่วนตัวผมยังใช้ความถี่ธรรมดาในการมอง เพราะผมถือว่าครบถ้วน นะครับครบถ้วนแต่ที่เหลืออยู่ที่ความชอบอยู่ที่ความถนัดนะสังเกตภาพบน overlay down scan มุมต่างๆ จากภาพที่เราเห็น side scan ทางซ้ายเป็นโขดภาพบนก็จะมีลักษณะของพื้น นอกเหนือมันเพิ่มความเป็นมิติในการมองเห็นนะครับ แต่ก็ยังคงเลือกใช้ความถี่ สองร้อย โดดๆ ในการยิงแบบเพียวๆนะครับ ผมถือว่า Simrad นะครับให้รายละเอียดดูง่ายนะครับ ไม่วุ่นวายแยกขาดออกจากกันนะครับ ที่เหลืออยู่ที่ความพึง